ชมคลิปสามต่อนะคะ ถวายกฐินค่ะ
ให้พรโอ้ได้อยู่นะ
ในอาวาสนี้
หลวงปู่ให้พรนะคะ
ก็แล
หลวงปู่ให้พร
ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่า
เด็กน้อย
เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง
รับพรด้วยกันค่ะ รับพรด้วยกันนะคะ
ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุผู้ปัญญาสามารถ
หลวงปู่ให้พรนะคะ
รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้น เถิด
สาธุค่ะ อันนี้ประธานในพิธีนะคะ ถวาย ผ้ากฐินนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายผ้ากฐินของที่ที่หนึ่งประธานที่หนึ่ง
อิมังมะยังภันเต สัปปะริวารัง
ที่หนึ่งที่อะไรคนนี้นะคะ
กะฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะโอโณชยามะ
คนเยอะค่ะ คนเยอะมากจริงๆวันนี้
สาธุโนภันเต
เป็นการทอดกฐินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
ภิกขุสังโฆ อิมังสัปปะริวารัง
นี่ฝรั่งมีน้ำใจไทย
กะฐินะ
อชอบชอบไทย
จีวรทุสัง
ชอบผ้าไทยเขาก็ใส่ชุดไทยนะคะ
ปฏิคันหาตุ
ก็เป็นฝรั่งจริงๆเลยนะคะ
ปฏิคเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กะจินัง อัครตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
คนเยอะมากเลยนะคะ
ขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐินพร้อมทั้งบริวารนี้
ตอนนี้ถวายผ้ากฐินนะคะ
แด่พระสงฆ์
โดยประธานในพิธี
ขอพระสงฆ์จงรับผ้าจีวรกฐินด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ นี่พระสกินะประธานในพิธีค่ะ พี่หนึ่งกับพี่อ่า
ช้า นิดนึง
เนตรนภาค่ะ
อะไรอยู่เมือง
อยู่ข้างใต้ลง ลงเข้ามา
ลืมไม่ได้เลยพี่หนึ่งไปเลยค่ะนี่ค่ะพ่อสกุลค่ะพ่อสกุลนะคะ
ยกชาว มาลาหลวงพ่อประธานลาคณะสงฆ์
ต้นเงินนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะ
นะ
ไปเข้าไปค่ะ
ไปลงมา
ไปถวายเลยถวายเลย
ลุกมาเลยโอ้ถวายเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะพ่อสกุลนะคะ ถวายแล้วนะคะ ขอด้วย สาธุด้วยค่ะ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุค่ะ
สา
สาธุ
ธุอนุโมทามิ
ของพ่อคุณนะคะ
อ่า
ถวายด้วยกันนะคะจะได้รวยๆ
อาโยม มาจัดการด้วยเดี๋ยวโยมที่เดินทางกลับนะสาธุ
สาธุค่ะ
อาโยม เข้าเทียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้มอบโล่เกียรติคุณแล้วก็ปฏิทินที่ระลึกให้กับประธานเจ้าภาพปีนี้
ประธานได้รับโล่นะคะ ได้รับโล่
เสร็จจากนั้นญาติโยมชาวโคสกุลที่เดินทางมาได้เตรียมของที่จะถวายก็
จาก พระอาจารย์
เสร็จแล้วจะได้เข้าหมดเลยเอาเฉพาะโยมจากโคสกุลก่อนนะที่จะเดินทางกลับเดี๋ยวโยมเตรียมนะสักครู่หนึ่ง แต่หวายที่ใครมีบริวารมีอะไรนะจะถวายพระสงฆ์แล้วก็กราบพระ
พี่หนึ่งรับโล่ค่ะได้รับโล่นะคะ
แล้วก็เดินออกได้เลยนะ
ประธานในพิธี
จะมาอำนวยความสะดวกให้เต็มที่นะ
พี่หนึ่งได้รับโล่แล้วก็
ประมาณนี้นะ
อยู่
อาสา
เอ่อพี่
ธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุเป็นมติคณะสงฆ์ประธานกรรมการสมาคมของวัด
แล้วก็พี่เนตรนภานะคะ
ว่าใครเป็นเจ้าภาพกฐินจะมีโล่เกียรติคุณมอบให้เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่
เนตรนภา เนตรนภาก็ได้รับด้วยโล่เกียรติยศจากท่านอาจารย์นะคะ
ทางครอบครัวแก่วงตระกูลด้วย นะเป็นที่ระลึก
จากหลวงปู่ให้
พร้อมปฏิทินด้วยนะอาจารย์สุรศักดิ์ปฏิทินด้วย ในวันที่ของมารับปฏิทินด้วยนะ มาจากเดนมาร์กจากพุทธแดงธรรม
เป็นเตรียมนะคะเตรียมถวายแล้วเพราะเราจะกลับก่อน
เยอะแยะมากมายจากกิวฟาเดี๋ยวจะประกาศเข้ามุสโลด้วยในในนามสิทธิ์
ขอบคุณเพื่อนลุงนะคะที่ support ถวายกฐินค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันถวายนะคะ
พี่หนึ่งกล่าวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเราด้วยกันนะคะดีใจมากปีนี้ ที่ได้รับกฐิน รอมาตั้งสิบเอ็ดปี เป็นคนโชคดี
ประธานในพิธีค่ะที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่หลานสะใภ้ไม่ใช่หลานสาวหลานสะใภ้
อ่าค่ะ
นี่พวกคุณด้วยกัน
นี่ค่ะ
อ่ะกล่าวว่าจะขอบคุณยังไงมั่ง
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่มา
พี่วิไล
มาช่วยกันช่วยกันแล้วเราจะได้ ขึ้นรถกัน
คนนี้เขาเป็นคน เขาบอกว่าป้าเราก็เห็นนะ
นี่ค่ะรักกันรักกัน
เขากล่าวว่าเขาไม่ได้อยู่กับแฟนเขาแล้วเขาบอก
ซึ้งค่ะร้องไห้เลยพี่เขา ร้องไห้เลย
เราต้องทำงาน นี่มาแกะก่อนแล้วก็ต่อยอด
มาช่วยกันเลย
หลานชายป้าดีไหมล่ะ ดีมาก
คนที่มาค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็รวมทั้งพระอาจารย์ทุกรูป ที่ให้ความร่วม
ไหนพี่ก็ตื้นตันใจค่ะ ตื้นตันใจร้องไห้เลยได้บุญได้กุศลร่วมกันนะคะ
ใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียง
ปรบมือให้ด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะพี่พี่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยโยมขอบคุณ
ถ่ายรูปกับพี่หนึ่งค่ะ ยินดีค่ะพี่ยินดีด้วย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับกฐินสามัคคีวันนี้นะคะที่เมืองสวนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแชร์คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ